Ladies and gentlemen, go.
สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าย่อนคือทอดซุ่มพี่น้องเจ้าจังโง่โคงดอกตาวมาครับแม่ป่าพ่อลุง และกะอายไส้เอื่อยพีผมสุคนครับ ตอนทับพี่น้องบ้านเฮาเข้าสู่กับช่องมิสเตอร์มอดเมืองชุมแพครับ มื้อนี้เวลาดีโอกาสอำนวยผมสิพาพี่น้องบ้านเฮาไปฮู้จักกับเมืองเขมราฐธานี หรือว่าอำเภอเขมราฐอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ โดยอำเภอเขมราฐปัจจุบันนี้ครับตั้งอยู่เบี่ยงทั้งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีแม่น้ำโขงไหลผ่านอำเภอเขมราฐนี่เป็นระยะทางยาวกว่า30กิโลครับงามงามตัวครับ ฝั่งตรงกันข้ามของแม่น้ำโขงนั่นก็คือเมืองสองคอนแขวงสุวรรณเขตประเทศสปป.ลาว พี่น้องบ้านเฮาครับอำเภอเขมราฐ อดีตเป็นเมืองเก่าชื่อว่าเมืองเขมราฐธานี มีเจ้าเมืองปกครองมีเมืองเล็กเมืองน้อย ได้มาขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐธานี มื้อนี้ล่ะครับเวลาดีแล้วที่ผมสิพาพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งความเป็นมาของอำเภอเขมราฐหรือว่าเมืองเขมราฐธานีเมืองที่เคยได้รับสมญานามว่า ดินแดนแห่งความเกษมสุขครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานำพาพี่น้องติดตามคลิปนี้ได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ ผมย้อนพาพี่น้องไปเมื่อปี 2357 ครับ มีอุปหัตกรรมแห่งเมืองอุบลราชธานี เพิ่นได้ขอแยกโตออกมาตั้งบ้านตั้งเมืองใหม่ ที่บ้านโคกกงดงพะเนียง ต่อมาพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือว่าท้าวทิดพรหมครับ ซึ่งเป็นพระประเทศราชผู้ปกครองเมืองอุบลราชธานีท่านที่สองนี้ ซึ่งท่านเองครับท่านก็เป็นต้นตระกูลพรหมวงศานนท์ เพิ่นได้มีใบบอกไปกราบบังคมทูลทรงพระกรุณาให้ทรงทราบต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาไลยรัชกาลที่สอง และก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกฐานะบ้านโคกกงดงพะเนียงขึ้นเป็นเมืองและก็พระราชทานนามให้ชื่อเมืองนี้ว่า เขมราฐธานี ดำรงสถานะเทียบเท่าหัวเมืองสันเอกขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานครตามที่พระพรหมวรราชสุริยวงศ์ได้กราบบังคมทูลมาและก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งให้อุปหาสกรรมซึ่งเป็นบุตรของพระวอนี่ครับ เป็นพระเทพวงศาเฒ่ากรรมผู้ปกครองเมืองเขมราฐธานีองค์แรกตั้งแต่ปี 2357 ฮอดปี 2369 โดยที่ตัวของท่านเอง พระเทพวงศา ก็ได้ปกครองเมืองเขมราฐธานีด้วยความร่มเย็นเป็นสุขสืบต่อกันมาครับพี่น้องครับ บาดที่นี่มาเว้าซื่อบ้านซื่อเมืองคำว่าเขมราฐธานีหรือว่าเขมราฐ ก็ถือว่าเป็นความหมายเดียวกันครับ โดยถ้าเกิดแยกออกมาเป็นคำว่าเขม คำว่าเขมเนี่ยเป็นคำมาจากภาษาบาลีหมายถึงความเกษมสุข โดยคำที่เทียบเคียงกันก็คือคำว่าเกษมที่ได้มาจากภาษาสันสกฤตนั่นแหละครับพี่น้องครับ บัดทีนี้คำว่าราชครับ เป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตครับมีความหมายตรงกันกับคำว่ารัฐหรือว่าคำว่ารัฐะซึ่งมาจากภาษาบาลีแปลความหมายได้ใจความว่าแว่นแคว้นหรือดินแดนนั่นเองครับ ดังนั้นคำว่าเขมราฐหรือเขมราฐธานี จึงมีความหมายว่า ดินแดนแห่งความเกษมสุขครับพี่น้องครับ บัดที่นี้มีเหตุบ้านการเมืองอิหยังเกิดขึ้นแน่ ที่เมืองเขมราฐธานีเดี๋ยวสิเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ระหว่างปีพ.ศ. 2369 ครับเกิดศึกระหว่างกรุงเทพมหานครกับนครเวียงจันทน์โดยเจ้าอนุวงศ์เพิ่นได้บัญชาการให้เจ้าราชบุตรแห่งนครจำปาสักนั้น ยกทัพมายึดเมืองเขมราฐธานี และก็ขอให้พระเทพวงศาเท่ากำนี่ครับเข้ามาร่วมในการตีกรุงเทพมหานคร แต่ว่าพระเทพวงศานั้นเพิ่นบ่ยินยอมเข้าร่วมกับทัพและกับแผนการนี้ด้วยครับ จึงเป็นเหตุให้เจ้าราชบุตรแห่งนครจำปาสักได้จับตัวพระเทพวงศาเท่ากำประหารชีวิตเสียสิ้น และก็หลังจากเสียชีวิตแล้ว ทางการก็ต้องหาเจ้าเมืองคนใหม่มาแทนที ซึ่งผมสิเว้าลำดับของลูกหลานของพระเทพวงศาเฒ่ากำนี่ครับสู่ฟังผู้เพิ่นจะได้มานั่งเมืองเขมราฐธานีในอนาคตต่อไป บุตรชายและบุตรีของพระเทพวงศาเฒ่ากำมีทั้งเบิด4คนนำกันครับ ท่านที่1ก็คือท้าวบุญจันทร์ ท่านที่2ก็คือท้าวบุญเฮา ท่านที่3ก็คือหลวงชำนาญไพศาลหรือว่าแดงครับ ท่านที่4ก็คือนางหมาแพงครับพี่น้องครับ เวลาล่วงมาฮอดปี 2371 ครับ พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3พระกรุณาโปรดเกล้าให้ท้าวบุญจันทร์ครับซึ่งเป็นบุตรพระเทพวงศาเฒ่ากำนี่ครับ เป็นพระเทพวงศาบุญจันทร์เจ้าผู้ครองเมืองเขมราฐธานีท่านที่2ในระหว่างปีพ.ศ. 2371 ฮอดปีพ.ศ.
2395 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เมืองโขงเจียมและก็เมืองเสมียครับ ซึ่งแตะกอนนั้นได้เคยขึ้นตรงต่อเมืองจำปาสักนั้น หันกลับมาขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐธานีแทน และโอกาสนี้ผมสิขอแนะนำบุตรของพระเทพวงศาบุญจันทร์ครับผู้เพิ่นเป็นเจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สองเนี่ยครับให้ได้ฟังกันว่า เพิ่นมีบุตรอยู่สองคนนำกันครับก็คือท้าวบุญสิงห์กับท้าวบุญชัยครับ ซึ่งในอนาคตสองท่านนี้สิมีบทบาทในเมืองเขมราฐธานีแบบใดแน่ก็ต้องคอยติดตามกันในโอกาสต่อไปนะครับ บัดที่นี้เวลาล่วงมาฮอดปีพ.ศ. 2396 ครับ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ท้าวบุญเฮาครับบุตรพระเทพวงศาเฒ่ากำซึ่งเพิ่นเป็นน้องชายของเจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สอง เป็นพระเทพวงศาบุญเฮา เจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สาม ในระหว่างปีพ.ศ. 2396 ฮอดปีพ.ศ. 2408 ครับ บัดที่นี้มาฮอดปีพ.ศ. 2408 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ท้าวบุญสิงห์ บุตรชายของพระเทพวงศาบุญจันทร์ครับซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าเมืองท่านที่สองนะครับท้าวบุญจันทร์นี่ครับ เป็นที่พระเทพวงศาบุญสิงห์เจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สี่ ในระหว่างปีพ.ศ. 2408 ฮอดปีพ.ศ. 2428 บัดที่นี้บ่ดลต่อมาครับเพิ่นก็ได้ลาออก โดยเพิ่นป่วยเป็นโรคชราครับ และตัวของท่านพระเทพวงศาบุญสิงห์เนี่ยครับเจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สี่เนี่ยครับเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นต้นตระกูลอมรศิลป์และอมรสิงห์ครับ พระเทพวงศาบุญสิงห์เจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่สี่นี่ครับ เพิ่นมีบุตรอยู่นำกันสองคนก็คือท้าวจันทบุรมหรือว่าเสือ แล้วก็ท้าวคติยะหรือว่าพ่วยครับพี่น้องครับเพิ่นมีลูกสองคนเด้อเจ้าเมืองท่านที่สี่นี่ครับ เวลาล่วงมาฮอดปีพ.ศ. 2388 ครับ พระศรีหนาถและพระชัยเชษฐา ในครัวชาวผู้ไทยเมืองตะโพนครับ ได้อพยพข้ามแม่น้ำโขง มาขอโปรดเกล้า ให้ตั้งบ้านค่ำเมืองแก้วขึ้นเป็นเมืองค่ำเขื่อนแก้ว ปัจจุบันนี้พื้นที่หม่องนี้ ก็คืออยู่ในพื้นที่ของอำเภอชานุมานเด้อครับเด้อ ขึ้นสังกัดเมืองเขมราฐธานี และช่วงปีพ.ศ. 2401 ครับท้าวจันทบุรมหรือว่าเสืออมรศิลป์เนี่ยครับบุตรพระเทพวงศาเจ้าเมืองเขมราฐธานีท่านที่4เนี่ยครับ เพิ่นได้ไปขอยกบ้านข้อใหญ่ขึ้นเป็นเมืองอำนาจเจริญ ปัจจุบันพื้นที่หม่องนี้คืออำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ และก็ได้ให้ท้าวจันทบุรมหรือเสืออมรศิลป์เนี่ยครับเป็นพระอมรอำนาจ นั่งเป็นเจ้าเมืองอำนาจเจริญท่านแรก โดยให้ไปขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐธานีครับพี่น้องครับ บัดนี้ช่วงปีพ.ศ. 2422 ครับ เพียเมืองจันทร์ครับกรมการเมืองเขมราฐธานี ได้ขอนำเอาไพร่พลแยกออกไปตั้งบ้านพะเลา ขึ้นเป็นเมืองพนานิคม ซึ่งปัจจุบันก็คือพื้นที่ของอำเภอพนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ และก็ได้โปรดเกล้าตั้งเพียเมืองจันทร์เป็นพระจันทวงศา เจ้าเมืองคนแรก ของเมืองพนานิคม และก็ได้ขึ้นกับสังกัดเมืองอุบลราชธานี ปีพ.ศ. 2423 หลวงชำนาญไพศาลครับหรือว่าแดง บุตรชายท่านที่3ของพระเทพวงศากรรมเจ้าเมืองคนแรกของเมืองเขมราฐธานีนะครับได้ขอแยกโตออกไปตั้งบ้านหน้าก่อนจอขึ้นเป็นเมืองครับพี่น้องครับชื่อเมืองว่าวาลินชำราบ และก็ได้มีการโปรดเกล้าตั้งหลวงชำนาญไพศาลหรือแดงนี่ เป็นพระกำจรจาตุรงค์เจ้าเมืองคนแรก ขึ้นสังกัดกับเมืองจำปาสัก และภายหลังต่อมาก็ได้มาขึ้นตรงกับสังกัดของเมืองเขมราฐธานีครับพี่น้องครับ ปีพ.ศ. 2425 พระชัยจันดี กรมการเมืองเขมราฐธานีเพิ่นได้ขอนำเอาไพร่พล แยกโตออกไปตั้งบ้านขึ้นเป็นเมืองชื่อเมืองเกษมศรีมาปัจจุบันก็คือตำบลเกษมอำเภอตระการพืชผล และก็ได้โปรดเกล้าตั้งพระชัยจันดี เป็นพระพิชัยชาญนรงค์เจ้าผู้ครองเมืองคนแรก และก็สังกัดขึ้นต่อเมืองอุบลราชธานี ส่วนปีพ.ศ. 2428 ได้ทรงโปรดเกล้าให้ท้าวคติยะหรือพ่วย บุตรชายของพระเทพวงศาบุญสิงห์ รักษาราชการเมืองเขมราฐธานีในลำดับที่5ช่วงปีพ.ศ. 2428 ฮอดปีพ.ศ. 2435 ครับต่อมาเพิ่นก็ได้ป่วยและเสียชีวิตลงด้วยโรคท้องร่วงเมื่อปีพ.ศ. 2435ล่ะครับพี่น้องครับ บัดช่วงเวลาปีพ.ศ. 2440 ฮอดปีพ.ศ. 2442 พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ทรงโปรดเกล้า ให้ท้าวโพธิสารหรือคำบุ เป็นที่พระเขมรัฐเดชนารักษ์ ผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองเขมราฐธานี และให้ท้าวโพธิราชหรือล่า เป็นพระเขมรัฐศักชนาบาล ดำรงตำแหน่งปลัดเมือง ให้ท้าวโพธิสารราชหรือห่อเป็นที่พระเขมรัฐกิจบริหาร ยกกระบัดเมือง และให้หลวงจำนงหรือแสง เป็นที่หลวงเขมรัฐการอุตสา ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าราชการเมือง เวลาล่วงมาฮอดปี 2444 บัดนี้ครับ ได้เกิดเหตุการณ์ขบวนการภูมิบุญหรือกบฏผีบุญ หลายพื้นที่ในเขตภาคอีสานบ้านเฮาล่ะครับโดยมีองค์มั่น นำพรรคพวกชาวเมืองโขงเจียมเล่าๆจาก 1,000 คน เข้ามาปล้นเมืองเขมราฐ ฆ่ากรมการเมืองปล่อยนักโทษ จับโตและก็บังคับพระเขมรัฐเดชนารักษ์หรือว่าคำบุนี่ครับผู้ว่าราชการเมืองเขมราฐนี่ครับให้เข้าร่วมกับขบวนการนำโดยมีประชาชนผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนหลวงหลายและก็ได้ยกพวกเขามายึดเมืองเกษมสีมา แล้วไปตั้งค่ายอยู่ที่บ้านสะพือ เพื่อมุ่งหน้าไปตีเมืองตระการพืชผล และก็จะได้เข้ายึดเมืองอุบลราชธานีต่อไป ฝ่ายกรรมของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์ ซึ่งกำกับมณฑลลาวเก่าอยู่ในขณะนั้น ได้ส่งทหารออกมาปราบปรามจนเกิดการสู้รบกันที่บ้านสะพือ ทำให้ขบวนการภูมิบุญหรือว่ากบฏผีบุญนั้นแตกพ่ายหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทาง ทำให้ฝ่ายทางของรัฐนั้นเป็นผู้กำชัยชนะได้ และก็สามารถปราบกบฏได้อย่างราบคาบครับ ปีพ.ศ. 2445 บัดนี้ครับทางราชการได้ปรับลดฐานะเมืองโขงเจียม เมืองคำเขื่อนแก้ว เมืองอำนาจเจริญเมืองวารินชำราบ ที่เคยขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐนั้น ให้เป็นเพียงแค่อำเภอ แต่ว่าก็ยังคงขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐธานีอยู่คือเก่า ส่วนเมืองเขมราฐธานีนั้น เพิ่นก็ได้แบ่งออกเป็น2อำเภอนำกันครับ ก็คืออำเภออุทัยเขมราฐ และอำเภอปัจจิมเขมราฐครับพี่น้องครับ โดยมีพระเขมรัฐเดชนารักษ์นั้นเป็นผู้ว่าราชการเมืองเขมราฐอยู่ครับพี่น้องครับ ซึ่งถ้าเว้าไปแล้ว เมืองเขมราฐธานีนี่ก็มีอำนาจการปกครองอยู่ทั้งเบิด6อำเภอ ก็แสดงให้เห็นว่าเมืองเขมราฐธานีนี่ ก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญยิ่งณขณะนั้นแหละครับพี่น้องครับ จนเมื่อครั้นที่สมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทรงมีการปฏิรูปการปกครองเทือใหญ่ขึ้นโดยปรับปรุงการปกครองส่วนภูมิภาคครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้บังเกิดผลตามที่กำหนดไว้ ในพระราชบัญญัติลักษณะการปกครองท้องที่รศ. 116 โดยมณฑลอีสานนั้น ก็ได้ถูกแบ่งออกเป็น8บริเวณสำหรับเมืองอุบลราชธานี ก็มีอยู่3เมืองนำกันที่ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญ นั่นก็คือเมืองอุบลราชธานี เมืองยโสธรและเมืองเขมราฐธานี ต่อมาในปีพ.ศ. 2452 ทางราชการได้ยุบอำเภอปัจจิมเขมราฐและอำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยให้ไปร่วมกับอำเภออุทัยเขมราฐ ส่วนช่วงปลายปีพ.ศ. 2452 นั้น ทางราชการได้ถูกลดฐานะเมืองเขมราฐลงเป็นอำเภอเขมราฐ ส่วนอำเภอที่เคยขึ้นตรงต่อเมืองเขมราฐนั้น ก็ให้โอนไปอยู่ในเขตการปกครองของเมืองยโสธรของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ บัดทีนี้ในปีพ.ศ. 2455 ครับอำเภอเขมราฐก็จึงได้ถูกโอนย้ายให้มาขึ้นตรงกับจังหวัดอุบลราชธานีจากอดีตจนฮอดปัจจุบันครับ โดยมีพระเกษมสำราญรัตน์หรือแสงจารุเกษมเป็นนายอำเภอท่านแรกของอำเภอเขมราฐครับพี่น้องครับ ช่วงปีพ.ศ. 2511 ครับ ได้แบ่งพื้นที่อำเภอเขมราฐส่วนหนึ่ง ได้จัดตั้งมาเป็นอำเภอชานุมาน ปีพ.ศ. 2525 แบ่งอำเภอเขมราฐส่วนหนึ่งจัดตั้งเป็นอำเภอโพไซ ปีพ.ศ. 2537 แบ่งอำเภอเขมราฐส่วนหนึ่งจัดตั้งเป็นอำเภอนาตาล และส่วนกรณีจะมีการจัดตั้งจังหวัดเขมราฐธานีนั้น การยกฐานะอำเภอเขมราฐขึ้นเป็นจังหวัดเขมราฐธานีโดยอ้างอิงหนังสือของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลลงในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2561 ถึงนายอำเภอตระการพืชผลนายอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอโพไซอำเภอกุดเขาปุ้นและอำเภอนาตาล โดยข้อความในหนังสือมีดังนี้ครับ ด้วยจังหวัดอุบลราชธานีได้รับรายงานจากอำเภอเขมราฐว่ามีความประสงค์จะจัดตั้งจังหวัดขึ้นใหม่เป็นจังหวัดเขมราฐธานีโดยมีอำเภอในเขตการปกครองจำนวน 7 อำเภอน้ำกัน ประกอบไปด้วยอำเภอเขมราฐอำเภอตระการพืชผลอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอโพไซอำเภอกุดเขาปุนและอำเภอนาตาล ในข้อความดังกล่าวนั้นยังบ่ได้เป็นที่ชัดเจนในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นจึงสามารถกล่าวสรุปได้ว่าการจะจัดตั้งจังหวัดเขมราฐธานีเป็นจังหวัดในอนาคตนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างยังบ่ได้มีความชัดเจนเด้อครับเด้อต้องรอไปก่อนครับพี่น้องครับ นั่นคือทั้งเบิดทั้งมวลของอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเมืองเก่าเมืองเก่าเมืองเดิมเมืองที่มีความยิ่งใหญ่ในเขตอีสานบ้านของเฮาเมืองเขมราฐธานีครับพี่น้องครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอเขมราฐคันเว้าพื้นไปแล้วเบี่ยงทางทิศเหนือได้ติดต่อกับแขวงสุวรรณเขตสปป.ลาวเบี่ยงทิศตะวันออกติดกับเมืองสาละวันประเทศลาวและอำเภอนาตาล เบี่ยงทางทิศใต้ติดกับอำเภอโพไซและอำเภอกุดเขาปุน เบี่ยงทั้งทิศตะวันตกติดกับอำเภอประทุมราชวงศาและอำเภอชานุมานของจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ ทั้งเบิดทั้งมวลของอำเภอเขมราฐ หรือเมืองเขมราฐธานี เมืองที่ได้รับสมญานามว่าดินแดนแห่งความเกษมสุขครับพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังแล้วมักชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพด้วยกันแล้วกันเด้อครับเด้อมีข้อความคำเว้าคำจาเนื้อหาสาระส่วนใดที่ผมมอสเมืองชุมแพพร้อมกับช่องได้นำเสนอออกไปแล้วมันตกบกพร่องเว้าผิดเว้าถูกจังใด ผมต้องกราบขออภัยมาณจุดนี้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อจนกว่าเฮาสิกลับมาพ้อกันใหม่บัดนี้ครับโชคดีมีเงินใส่สู่คนมื้อนี้ผมมอดเมืองชุมแพพร้อมกับทีมงานลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ร่วมก่อสายใยฮักแพง